สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชจะมาสอนการแต่งรูปนะคะ ภาพนิ่งนะคะ ไปที่ แอปนะคะ PicsArt นะคะ รอสักครู่นะคะ แล้วไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ ไปที่รูปทั้งหมดนะคะ วันนี้จะมาแต่งภาพของคุณหยกฟ้านะคะ เป็นรีวิวนะคะ ก็จะมีโฆษณานะคะ ก็รอสักครู่นะคะทุกคน อ่ะพอเขาให้มีกากบาทเรากากบาทออกได้เลยนะคะ นี่คือเราได้รูปมาแล้วนะคะ แล้วทีนี้ตรงข้างล่างนะคะ ที่มีแถบเครื่องมือเยอะๆ เราจะใช้ เฉพาะนะคะ ไม่ใช้ทั้งหมดเนาะ ก็จะไปที่เครื่องมือนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเยอะมากนะคะ จะให้ดูตรงที่เราใช้จำเป็นนะคะ ก็จะมีตัดกรอบแล้วก็พลิกหมุน ให้ดูพลิกหมุนก่อน เพราะว่าบางทีเวลาเราถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ เราถ่ายเอง รูปอาจจะกลับตัวหนังสือกลับด้านนะคะ ก็สามารถกลับอย่างนี้ได้ เนี่ยค่ะ แบบนี้เรากลับด้านมาเป็นอย่างนี้นะคะ และเนี่ยค่ะ ซ้ายขวาคือได้หมดเลย อันนี้ลองลองดูแล้วแต่รูปภาพนะคะ อันนี้เราไม่ได้กลับเนาะ ออกตรงนี้ไปก่อน แล้วไปที่เครื่องมือเหมือนเดิม ไปที่ตัดรูปค่ะ ตัดรูปนะคะ เราก็จะเห็นเป็นเส้นๆนะคะ สี่เหลี่ยม เราก็ใช้การนี่นะคะ โหดแบบนี้นะ เพื่อไม่ให้เห็นหน้าลูกค้า เพราะบางทีลูกค้าจะรีวิวตรงนี้ให้นะคะ ไม่ต้องการออกสื่อก็มีนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนาะ ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ พอได้รูปแล้วเซฟนะคะ ต่อไปเราจะไปที่เพิ่มรูปภาพนะคะ ก็จะนำรูปภาพผลิตภัณฑ์กาแฟมาโค้ชจะเลือกเป็นรูปนี้นะคะ เพิ่มค่ะ อันนี้จะแต่งภาพกรณีที่เราไม่ได้ตัดรูปภาพให้เหลือแต่รูปผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเน้นตรงนี้เลยว่าศูนย์ไขมันศูนย์น้ำตาลนะคะ เราก็จะเลือกไว้มุมใดมุมนึงนะคะ หรือถ้าใครมีรูปรูปผลิตภัณฑ์กล่องอยู่แล้วก็สามารถวางอย่างนั้นได้นะคะ อ่าเขาจะวางอย่างนี้แล้วก็จะใส่ข้อความจากเนื้อหานะคะ คือคุณป้าบอกว่ากินดีกันทั้งบ้าน แม่หยุดกินยาลดความดันแล้ว รู้สึกสบายตัว คล่องตัวขึ้น นอนหลับลึกขึ้น โอ้โห นี่คือผลลัพธ์ที่สุดยอดมาก หยุดกินยาลดความดันแล้ว เราจะใส่ข้อความนะคะ ใส่รูปเซฟเข้าไปก่อน แล้วทีนี้ข้อความอยู่ตรงไหน ตรงตัว ที สี่เหลี่ยมนี้นะคะ กดเข้าไป ดื่มกาแฟแม่มุด สี่กล่อง เลิก ยาความดัน ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เราจะคิดคอนเทนต์ไหนที่โดนๆนะคะ แล้วต้องคำนึงถึงเรื่องของภาษาที่กฎหมายออกมาห้ามนะคะ ดื่มกาแฟแม่มดสี่กล่องเลิกยาความดันประมาณนี้ก็ได้ ติ๊กถูก และทีนี้เราจะมาถึงเรื่องของการแต่งตัว เปลี่ยนรูปฟอนต์แล้วก็เพิ่มสีนะคะ อ่ะดูสีก่อนจะได้เห็นภาพชัด สีแดงเลย แล้วก็มีนะคะ อันนี้คือเป็นเส้นขอบนะคะ เส้นขอบอาจจะเป็นสีขาว สีดำ ขยับได้นะคะ ความคมชัด แล้วทีนี้ไปดูเรื่องของฟอนต์ ฟอนต์ตัวนี้อาจจะดูเบียดไป เราสามารถเลือกฟอนต์ที่ดูสบายตานะคะ เมื่อสักครู่นี้ นี่นะ อ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็น อ่ะสไตล์เรียบๆก็ได้ แล้วทีนี้เราสามารถที่จะหมุนองศาได้นะคะ ตามเนี่ยขยายก่อน ตรงนี้คือเป็น เอ่อเอียงองศา อ๋อ ตรงนี้อันนั้นขยาย แต่ละอย่างไม่เท่ากันนะคะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ อย่าเอียงมาก เดี๋ยว อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ นี่นะคะ สมมติประมาณนี้นะคะ ดื่มกาแฟแม่มดสี่กล่องเลิกยาความดัน นี่คือการแต่งภาพคร่าวๆนะคะ พอแต่งเสร็จแล้วเราก็เซฟ เซฟอีกทีหนึ่ง บันทึกในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างเราใช้มือในการพิมพ์หรือว่าขยายทั้งฟอนต์ทั้งรูปภาพนะคะ ลองทำดูนะคะ พอเสร็จแล้วเรากดออกเลย กดออกบางทีเขาจะถามว่าบันทึกหรือไม่บันทึกฉบับล่างเราไม่บันทึกนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่บอกว่าอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ เราออกไปก่อน ออกเราไปดูที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ รูปภาพเลื่อนดูอีกที นี่ไง มาแล้ว นี่ค่ะ คือการแต่งรูปง่ายมากๆ ทำบ่อยๆค่ะ แล้วทุกคนจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรามาเช็ครายละเอียดอีกทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ส่งเข้าไปในห้องห้าง ห้องรีวิวของเรานะคะ ลองทำกันดูนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ